มึงเอาเรื่องเฟอร์มาอยู่ในหัวกูอ่ะตอน Leh! player standing. Le. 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 Spike down. Spike planted. ไปเลยนะ้องยาวๆกูบอกเลยลิตอนนี้อ่อนเกินไอ้เหี้ย พเกเวียดนนอืมมีนพูดอะไรนะมันมาถึงมาถึงแม่ครวะไอ้เหียกูเจอผู้หญิเลืกูจอผู้งบูดไอ้เียแล้ว ฮะเนือมันยิงแล้วดาส่อ่ะ

ไม่ใช่เมนอะเมนมีแท็กเดีด๋ยวจะคิดได้ไหมอืมควายอีกไอ้เแค่นี้ย้ำหันกู้เลยเฮีย

ติดได้โอเคมาเองสปายน l a n t e d ร,รอรไล้น้ำมั้งรอไอ้ไฟมั้งไปใสหนึ่งตัวไปใส่หนึ่งตัวสวยอ้มเน,นี้ยเนี้ยที่เป็นมึงเหลืออยู่ถ้าเป็นเลน่านะไอ้เทีนน่ยว Oh. If you not. voting. stealing sight

can วันทียิงแมนทำไมเปนกู้จริงตัวที่รกก็ยิงกันก่อนชาเราจะชาโอ้ย แต่อีด12แล้วงาไข้ามข้ามาแก้เว้เ <Hey, S 2> ฮียหนึ่งมิดสองตัวมิดสองตัวนะ